วันนี้พามาดูการซื้อปลาที่ตลาดนะคะ มีออเดอร์จากลูกค้าเป็นปลากะพงทอดราดน้ำปลา ปลาที่ร้านใช้นะคะจะเป็นไซส์ หนึ่งจุดสอง กิโลขึ้นไป เราจะให้แม่ค้าแล่เนื้อให้ เวลาทานก็จะทานง่ายนะคะ ไม่มีก้างติดให้กวนใจ แล้วก็ที่สำคัญตอนทอดก็จะกรอบยันก้างเลยค่ะ ปลาเราจะซื้อก็ต่อเมื่อลูกค้าออเดอร์มานะคะ รับประกันความสดแน่นอนค่ะ จากนั้นมาล้างทำความสะอาด เสร็จแล้วก็จะหั่นเป็นชิ้นนะคะ ชิ้นใหญ่ๆแบบนี้เลย เสร็จแล้วก็จะนำลงไปทอดโดยชุบแป้งแห้ง ทอดสองรอบ รอบแรกสุกประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ รอบที่สอง จะทอดเพื่อไล่น้ำมันแล้วก็ให้กรอบนานขึ้น จากนั้นจะจัดลงจานนะคะ ฟังเสียงกรอบ
เสียงกรอบเลยกรอบมาก
จากนั้นจะราดด้วยซอสที่ทำมาจากน้ำปลาดีกับน้ำตาลโตนดนะคะ ราดลงบนเนื้อปลา เสิร์ฟพร้อมกับน้ำปลาพริกนะคะ